ปีนี้นะคะนับมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ 5 เดือนได้แล้ว ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่ว่า เกษตรกรที่ได้เข้าร่วมโครงการของเราเนี่ยก็ได้ทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการ ทำนานะคะแล้วก็ถึงวันนี้ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะ
เราก็เคยมาเป็นสักขีพยานกันแล้วนะคะในวันที่เปิดโครงการที่นี่นะคะในวันนั้นก็มีเกษตรกรเข้ามา อยู่ร่วมกับเรา ก็มีผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะคะหลายท่านก็ได้เรียนรู้นะคะเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ก็มีปัญหานะคะ ในแต่ละวันนี่นะคะเมื่อพวกท่านได้กลับไปในพื้นที่นี้ก็จะเป็นการเผยแพร่นะคะว่าชีวิตเกษตรกรชาวนาไทยนะคะถ้ามีความขยัน หนักเอาเบาสู้นะคะ
แอบมาสร้างคฤหาสน์ไว้ที่นี่นะครับ ราคาแพงกว่าที่ผมมีอยู่ ใช้เงินเกือบเกือบ 7,000 บาทที่หลังนี้ครับ เกษตรกรเองก็รู้สึกปลื้มใจที่สุด เพราะว่าเบอร์หนึ่งของเกษตรประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ระบีสาคริกมาเองนะครับ ให้ดาราที่ผมเชิญไว้สองท่านมาข้างหน้าครับ เชิญพี่สุขครับ เชิญไปแคม
สำคัญมันอยู่ที่เคียว เคียวข้าวเนี่ยไม่เคียวน้ำมัน ต้องเคียวดิบ นี่นะ เออแล้วก็เป็นแล้วเนาะ นี่พอนะ นี่นะตรงนี้นะ
ข้าวเม็ดเดียวนะครับกอหนึ่งจะมีเม็ดเดียว
ไม้นั้นคือไม้จับคีบนะครับ มัดข้าวที่เราจะฟาดลงไปกระดานนะครับ ก็มัดสากนะครับ ก็ยกนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วก็ฟาดลงไปกับไม้กระดานและรวงข้าวนี้เม็ดข้าวก็ฟาดลงบนครับ ครับบนแท่นที่วางไว้นะครับที่งานครับ ครับอย่างนี้นะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับ ต่อไปเชิญไปที่กระท่อมหลังแรกนะครับเลี้ยวขวาที่ดอกดาวเรืองสีเหลืองๆนะครับ
ครับจากแม่ฮ่องสอนนะครับ เปียกเป็นชาวนาที่เมื่อวานก็ยังนั่งนุ่งเสื้อประจำเผ่าอยู่เลย แต่ว่าเปียกเป็นคนเดียวที่เข้าไปที่ งานแสดงสินค้าใหญ่ๆฝรั่งมานี่ก็เปียกเป็นคนเผชิญหน้านะครับ เปียกทำงานเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ ไม่รู้คิดผิดยังไงมาอยู่ที่นี่ เล่าให้ฟังนะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ คิดผิดยังไง ก็ไม่ได้คิดอะไรครับท่าน คือจริงๆแล้วผม ทำงานการท่องเที่ยวเนี่ย ผมสนใจเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ผมได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพราะว่าปีนี้ถ้านับไม่ผิดก็คงจะเป็นปีที่ 20 แล้วครับ ที่ผมได้รับ การ เรียนรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมา ผมก็คิดว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของผมแล้ว และผมสนใจเรื่องออร์แกนิกมากครับ วันนั้น ผมไปส่งขยะรีไซเคิลที่ลำพูน พอดีผมโทรหาอาจารย์ผมที่เป็นสอนอยู่ที่มหาลัยที่ผมเรียนนะฮะ พอดีผมเข้าไปเรียน สถาบันวิทยาลัย สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ผมก็ได้ข้อมูลว่าการเรียนตรงนั้นเนี่ยท่านจะต้องปลูกข้าวกินจริงๆ ซึ่งผมก็จินตนาการ ผมก็ทำในเรื่องเหล่านี้ที่สำนักงานผมเนี่ยนะครับ ผมปลูกข้าวไว้ประมาณสัก100 ต้น ปลูกผักอะไรทุกอย่าง ก็รู้สึกประสบผลสำเร็จนะครับ ฝรั่งเขาเข้ามาถามผม ผมก็ไม่ได้คิดเงินเขานะ จริงๆแล้วมื้อหนึ่งเขาจะกินประมาณสัก 50-60 เนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดตังค์เขาแต่กลายเป็นว่า ก๋วยเตี๋ยวที่ผมให้เขาเนี่ยเป็นจานละ 20-30 ดอลลาร์ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมทำในเรื่องของ เกษตรออร์แกนิกอย่างจริงๆเนี่ย ผมว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ผมเลยตัดสินใจ เพราะว่าแรงจูงใจที่ผมได้จากการเรียนรู้เรื่อง1ไร่1แสนนี่นะครับ ตอนนั้นผมไป ร่วมกระบวนการต่อต้านสารเคมีที่เอาเข้ามาในประเทศไทยที่จังหวัดแพร่ บังเอิญว่าผมไปนอนบ้านของชาวบ้านที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมไปเจอหนังสือ1ไร่1แสนครับ ผมก็อ่านแล้วรู้สึกประทับใจ แต่ก็ไม่ได้ต่อยอดครับ เพราะว่างานผมมีเยอะ และแล้ววันที่เขาโทรมา ผมโทรไปหาอาจารย์ อาจารย์บอกว่า เอ๊ะมี1ไร่1แสนที่กรุงเทพนะ สนใจไหม ผมก็เข้าไปดูเว็บไซต์ ก็มีเว็บไซต์เยอะแยะเลยครับ พอดีทางอาจารย์เขาบอกว่าทางสปก.เนี่ยเขามีโควต้าไปนะ ถ้าเปียกไปเนี่ยส่งเดี๋ยวส่งรายชื่อไปเลย แต่จะขอตรวจสอบก่อนว่าจะมีคุณสมบัติหรือเปล่า ก็คิดว่าไม่ได้หลงผิดนะครับอาจารย์ครับ <laughs> ก็ครับก็คิดว่า แต่ ก็คงจะต้องรอนะครับว่าถ้าผมเสร็จแล้ว จะมีอะไรเกิดต่อไปเพราะตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในบทบาทของนักศึกษาอยู่ก็ยังไม่จบโครงการนะครับขอบคุณครับ
ก็ตามที่เรานั่งคุยกันเมื่อไหร่ คือ150วันเกือบจะครบแล้ว ขณะที่เรียนไปเราก็คุยกันว่าเรามาถกกันว่า ถ้าบริบทของพื้นที่เรามันต่างจากตรงนี้ เราจะไปเริ่มยังไง เพราะเราจะยกตรงนี้ไปทั้งดุ้นไม่ได้ ครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันก็คงได้คำตอบว่า คงจะเป็นลักษณะประยุกต์ นั่นก็คือนำมาองค์ความรู้ที่เกิดตรงนี้ เพราะบางที่ไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำบอกว่าทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์ทั้งสาม เพราะอาจารย์ สอนให้พวกเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีความรู้แต่สอนให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นต้องประยุกต์ได้ ก็เอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปอันดับแรกก็คิดว่าสิ่งที่จะทำได้ที่สุด อัตตาหิอัตโนนาโถ ตามคำของพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ตัวนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องจัดการตัวเองก่อนเท่าที่ทำได้ นั่นก็คือจัดการภายในครอบครัวตัวเอง เพราะคำพูดร้อยคำพันคำไม่สู้กับ การลงมือทำจริง เชิงประจักษ์ ถ้าเราไปทำในครอบครัวเรา ก่อนเริ่มต้นจุดเล็กๆตรงนั้นซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งของสังคมสำเร็จ สังคมก็จะเข้ามาเรียนรู้เองโดยที่เราไม่ต้องไปอธิบายอันนี้คือแนวทางว่ากลับไปจะต้องทำตัวเองซะก่อน คือพึ่งลำแข้งตัวเองให้มากที่สุด ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณทุกท่าน